ก็กลับมาพบกับช่อง TOODs Official นะคะทุกคน กลับมากับคอนเทนต์ของหยิ่นวอร์ แน่นอนหมูยออย่างเรานะคะ ก็ต้องมา reaction นะคะ เขาไปรายการ TPopStage กันนะคะทุกคน ก็คือเขาไปโชว์ performance เพลงอ้อนไม่เก่งนะคะทุกคน ซึ่งนะคะทุกคนเพลงอ้อนไม่เก่งนะคะ Official MV เนี่ย ทางช่องเราไม่ได้ react นะคะ เนื่องจากเราไม่ว่างต้องขออภัยด้วยจริงๆ แต่ว่าก็ยังดีใจนะคะที่วันนี้ได้มา react performance บน TPopStage ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบเพลงนี้ เพราะเราก็เคยได้ฟังก็คือ
Love หมูยออย่างเรา love นะครับ
ทุกคนก็ต้องไปดูนะคะต้องรีบไปดูนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะที่บอลดูนะคะบอลดูผ่าน Facebook Workpoint Entertainment นะคะ เป็นหยิ่นวอร์อ้อนไม่เก่งนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปหาได้นะคะ แต่ว่าใน YouTube ของ TPopStage นะคะยังไม่ได้ลงนะคะทุกคนก็ขอให้เครดิตกับทาง Workpoint ด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแต่ฝากทุกคนนะกด subscribe ให้ช่อง TOODs Official แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เปิดมาก็น่ารักแล้วนะคะ ไม่ได้อวยนะทุกคน หืม
ยืนตรงนี้เขาแค่เพียงเฝ้ามอง
โอ้ย
ไม่ได้เรียกร้องว่าต้องสำคัญ
กู costume เขาดื้อเนาะ
แค่ได้ใกล้ชิดเท่าที่เธอต้องกา
ดู costume แบบ
ร
costume พี่วอลแบบยูนิเซ็กเวอร์
หน้าที่ของฉันนั้นก็คือรักเธอ
คุณเขาเหมาะเนาะเขาเหมาะกับการแต่งตัวแบบเนี้ย
เท่าไร เท่ากัน
พอมา โอป้า โอ้ยพี่ยิน
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากมายตลอดเวลาก็ได้มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้มมุมปากก็รักมันแต่ไม่อาจจะมีให้เธอผู้เดียว
โอ้ย
ตอนที่มีใครอุ่นรอบกาย
โอ้พี่ยินแบบ
ไปเธอมองมาคง
พันสัว
ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอเธอก็ยังมีฉันคอยดูแล
เสียงพี่วอ
อาจไม่ว่ารักฉันแค่นั้นแค่นั้น อาจมีเพียงครั้งเดียวที่บอกรักเธอ
เอ้ยมีซบว่ะ
อาจไม่เคยเผลอเที่ยวไปบอกรักใคร
โหพี่หยิ่นหล่อมาก
เท่าไร
โอ้ย เขามองตากันนะแม่
เท่ากัน บ่อยครั้งเธอตั้งคำถามกับฉันว่ารักแน่หรือเปล่าไอ้ที่คำว่ารักที่ให้เธอไว้วันนั้นมันเริ่มจะเก่าต้องส่งรางวัลแล้วไอ้คนอย่างฉันมันไม่
ต้องผันตัวเป็นแรปเปอร์แล้วนะพี่หยิ่น
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่รักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่ยิ้มมุมปากก็คงรักมันก็อาจมีเยอะแต่มีให้เธอผู้เดียว ตอนจะมีใครรุมรอบกายก่อนจะเดินออกไปเธอมองมาคงไม่เจอ ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอเธอก็ยังให้ฉันคอยดูแล อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้มมุมปากก็คงรักมันก็อาจมีเยอะแต่มีให้เธอผู้เดียว ตอนจะมีใครรุมรอบกายก่อนจะเดินออกไปเธอมองมาคงไม่เจอ
ไฮโน้ตไฮโน้ต
ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอเธอก็ยังให้ฉันคอยดูแล
อ๋อ แม่
อาจความรักฉันแค่นานแค่นาน
โอ้ย เฮ้ย เอ้ยสักหนึ่ง แม่ โอ้ย มันดีเนาะมันแบบ ต้องบอกว่าเพลงอ้อนไม่เก่งเนี่ยคือเรียกได้ว่าเป็นเพลงของด้อมหมู่ยอของพวกเราเลยก็ว่าได้นะทุกคนแบบ เหมือนเขาต้องการจะแต่งมาเพื่อพวกเราแล้วเพลงแบบเพลงเนี้ยมันก็แบบเหมาะกับเขาด้วยอะไรเงี้ยที่แบบ เราอ้อนไม่เก่งนะแต่ว่าพวกเราหมูยอรักมากกว่าแม่ คือฟังแล้วรู้สึกแบบอุ่นใจจังเลยเหมือนมีคนมาอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยเหมือนตัว Official MV ของเขาเนาะที่แบบถ่ายทอดเรื่องราวออกมาได้ดีมากอะไรเงี้ยโอ้ยมันคือความแบบ มันคือความอ้อนไม่เก่งอะแต่มันคือความรักมากกว่าแม่นี่แบบไม่เชื่อเลยนะว่าพี่เขาแบบเป็นคนเต้นไม่เก่งอะเพราะแบบจาก perform เนี้ยคือ เขาทำได้ดีมากอะโดยเฉพาะ eye contact ของพี่หยิ่นอะไรเงี้ยพี่วออย่างเงี้ยคือเล่นกล้องคือแบบ มันไม่ได้เหมือนคนแบบเต้นไม่เก่งอะเข้าใจว่าทุกคน มันคือความ professional เนาะแบบมันดีอะทุกคนและที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนก็คือแบบเสียงของพี่วอเนาะเสียงของพี่วอคือแบบอ๋อ oh my god พ่อพระเจ้าอ่ะเสียงดีมากเสียงแบบชวนหลงอ่ะทุกคนแล้วพี่หยิ่นก็คือแรปดีมากทุกคนแรปแบบ ไม่ประหม่าไม่อะไรเลยแล้วแบบ perfect อ่ะไม่มีความแบบเอะเอะอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มันคือความหรือว่าเราอวยไปวะ เราไม่ได้อวยทุกคนเราดูจากแบบ performance จริงๆที่เราเห็นจากเมื่อกี้เนาะทุกคนคือมันดีดีมากแล้วก็ costume แบบส่งให้พี่วอแบบเป็นคนแบบแฟชั่นนิดๆแต่มีความแบบ น่ารักมีความแบบเกาหลีแล้วพี่หยิ่นอะมีความแบบ โอปป้าสลังเฮมากมีความแบบผัวมีความผัดสัวมีความแบบ โอ้ยกราบอะพี่หยิ่นอะไม่รู้จะอวยอะไรแล้วเพราะว่าเพลงความหมายดีนักร้องดีศิลปินดีแล้วก็แบบ performance ดีนะทุกคนก็เลยอยากฝากให้ทุกคนนะเข้าไปฟังนะคะในช่อง Workpoint นะคะทุกคนใน Facebook Workpoint Entertainment นะทุกคนแต่ตอนนี้ใน YouTube ของ TPopStage ยังไม่ได้ลงนะทุกคนก็ลองไปหาดูได้นะคะสำหรับเพลงอ้อนไม่เก่งนะทุกคน ก็นอกจากดู TPopStage แล้วก็ฝากไปดู Official MV ของพี่เขาด้วยนะคะก็ฝากเข้าไปปั่นเนาะเข้าไปดูความน่ารักของด้อมหมูยอของพวกเราก็ยังไงนะคะถ้าดูพี่เขาแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe นะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องTOODs Official ของเราด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ยังไงถ้าชอบฝากคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะคะทุกคนว่าแบบข้างไงข้างรักไม่ไหวนะคะทุกคนแล้วก็คอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ